สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ผลแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำวันที่ 17 ธันวาคม 2563 นะครับ ก็เข้าทั้ง เลขฟันนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดแล้วก็ตัวเจาะนะครับ ก็ยินดีกับFC ทุกคนด้วยนะครับ แนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำคืน วันที่ 18 นะครับ ผม คำนวณดูแล้วนะครับ น่าจะยังมาเลขชุดเดิมนะครับ สามารถ ใช้เลขชุดเดิมนะครับ ตามวันที่คืน 18 นะครับ 7 ก็น่าจะยังไหลอยู่นะครับนะ ผมฟัน 7 ให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ตัวเจาะก็ตามชุดนี้เลยนะครับ ตามชุดนี้เลยนะครับ แล้วก็เลข 3 ตัวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะยังมาอีกนะครับคืนนี้นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกคนนะครับโชคดีนะครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผลแนวทาง3รัฐนะครับประจำวันที่ 17 นะครับธันวาคม 2563 นะครับ คร่าวๆตัวเจาะมา2รัฐนะครับ แนวทางรัสเซียนะครับ เขาเข้าทางเลขฟันนะครับ แล้วก็เลขเจาะนะครับ 71 แล้วก็ 34 นะครับ ส่วนแนวทางรัฐอังกฤษนะครับ ก็เข้าตัวเจาะ 58 นะครับ ส่วนแนวทางรัฐเยอรมันนะครับ รัฐนี้ก็หลุดไปนะครับ ก็ต้องขอโทษ FC ทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะครับ แนวทาง3รัฐนะครับ ประจำวันที่ 18 ธันวาคม 2563 นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มีโปรเจกต์กลุ่ม VIP นะครับ FC ท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุน ช่างผมนะครับ ก็เข้ามาร่วม ในกลุ่ม VIP นะครับ สมาชิกในกลุ่มตอนนี้ก็ยังไม่เยอะนะครับ ผมก็เปิดมานานแล้วนะ ถ้าอยากสนับสนุนกันก็เข้ามาร่วม ในกลุ่ม VIP กันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถทักแชทที่ เพจใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะครับในการเข้ากลุ่มนะครับ แนวทางก็มีเข้าไม่หลุดนะครับ ช่วงที่แนวทางเข้าผมก็ดีใจด้วยนะครับ ถ้าช่วงไหนแนวทางหลุดก็ ให้เบาๆนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ แนวทางรัฐเยอรมันนะครับ ผมให้เลขเด่นนะครับไว้นะครับเป็น7นี่ก็2นะครับ74นะครับ79 70 78 61นะครับ25 27 24 28นะครับ และ68นะครับ รัฐเยอรมันนะครับเลขเด่นนะครับผมฟัน2มาให้นะครับ2ตัวนะครับฟันไว้ให้74 79 78 61นะครับ24 28 68นะครับ ก็ฟันไว้ให้7ตัวนะครับ3ตัว6ชุดนะครับ2 7 4 2 7 9 2 7 8 2 2 4 2 2 8และ2 6 8นะครับ แนวทางรัสเซียนะครับผม เลขเด่นนะครับ ผมวางไว้ให้นะครับผมนะเป็น7 7และ3นะครับ ตัวเจาะนะครับ 71นะครับ 74 78 72และ21นะครับ 34 38 36 31นะครับ และ41นะครับ แนวทางรัสเซียนะครับผมฟัน7มาให้นะครับ2ตัวนะครับฟันมาให้74 78 72นะครับ38 36 34และ41นะครับ ฟันมาให้7ตัวนะครับ เลข3ตัว6ชุดนะครับ5 7 4 5 7 8 5 7 2 5 3 8 5 3 1และ5 4 1นะครับ มาต่อกันที่แนวทางรัฐอังกฤษนะครับ อังกฤษนะครับ นิกเด่นนะครับวางมาให้นะครับผมนะเป็น5แล้วก็9นะครับ ตัวเจาะนะครับ92 93 91 90 96นะครับ 58นะครับ 54 56 38นะครับ และ 61นะครับ แนวทางรัฐอังกฤษนะครับผมฟัน 5มาให้นะครับ2ตัวนะครับฟันไม่ให้2ตัวฟันไว้ให้นะครับมี92 93 91นะครับ54 38และ61นะครับ ฟันไม่ให้6ตัวนะครับนะ และเลข3ตัวนะครับ6ชุดนะครับ192 193นะครับ191 154นะครับ138นะครับและ161นะครับ FC ท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องผมนะครับ ก็สามารถทักแชทมาที่ เพจลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้ FC ทุกคนนะครับโชคดีนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ